จอห์นแซ่หลิวนอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับขาดหาย สัญญาณเริ่มครับครึ่งแรกเป็นทางด้านสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามันปัญญาซะก่อนแล้วขว้างสวนเร็วเลยเจ้าเทวสปีดแล้วเจ้าเทวจะหนีผ่านไปได้หนึ่งแล้วตัดหน้าล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห โซโล่เดียวเลยครับของเจ้าทิวมะกันทองแดงครับ กองหลังงงไปอยู่พักใหญ่ครับแล้วไปซ้ายสุดอนุชิต ดึงจังหวะแล้วถ่ายมาตรงนี้อ้าวอดิศักดิ์บ้าปทุมเก็บได้หนีเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โห คมกิบเลยครับ โซโล่ขึ้นมาจากแดนตัวเองเลยครับทางด้านอดิศักดิ์บ้าปทุมครับกลับมาเสมอกันแล้ว โอ้สุดจริงๆลูกนี้แม่ ยังได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ทุ่มฝากนารุโตะแล้วอนุชิตยิงยัดมาตรงนี้โห เรียบร้อยเลยครับ จังหวะเผลอแนวรับของสมาคมอีสานภูเก็ตอันดามัน กลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับ ทางด้านน้องฟาเดียเอ็กหวานเย็นครับทุ่มเร็วเข้าไปของสมาคม หนุ่มอนุชาฝากตรงนี้เจ้าแจ็คไม้เทียมแม่เจออัดแล้วยิงของเจ้าหนุ่มอนุชาแล้วมองของเราเอาจนได้เหมือนกันครับเจ้าแจ็คไม้เทียมมา ส้มหล่นมาที่ขาพอดีครับแม่กระโดดแปรลูกนี้ กลับมาเสมอกัน 2-2เราจะตัดเข้าตรงกลางนารุโตะไขว้ไปลุงอรุณเข้าขวาตั้งป้อมยิงลูกนี้โห ข้ามคานแล้วผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมเลยครับแม่ก็แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมัน สวัสดีครับ นอกสนามไลฟ์ครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านมาชมเกมการแข่งขันเกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านลิบาโดจะได้เล่นก่อนจากขวาไปซ้ายแล้วยิงของเจ้าสอนเพชรโอ้โหสอนเพชร ซ้ายที่วิโชตกลับตัวแล้วยัดเข้าไปตรงนี้แล้วโอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้โห ยืนป้ายเอาง่ายๆเลยว่าสุพลดวงละคร ขึ้นนำแล้ว 1-0 อภรให้ขึ้นหน้านิทัศน์แล้วโอ้โหตรงนี้โอ้ แล้วก็ไม่เหลือครับกลับมาเสมอกันแล้วที่1-1 เจ้าหน้าที่สนามครับ บารมีเอ็กซ์ไนเปอร์เพิ่มน้ำ1แพ็ค แล้วเปลี่ยนจุดเล่นสดมาแล้วยิงโหของสุเมธ แล้วยิงของปิยพงษ์ตรงนี้โอ้โห จะสะบัดศีรษะของทางด้านนิทัศน์ชูปานยังไม่ตรงกรอบและผู้ตัดกรอบตรงนี้ยังติดปิยพงษ์ธนพัฒน์โอ้แล้วโมงชนกันกับจรันแล้วโอ้โหมึนเลย และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับก็เป็นนำท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาชมคู่ที่3ครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านรวมเพื่อนคิงเล่นก่อนจากซ้ายไปขวาโอ้โหแม่ยิงของสลาวุธไพลินลูกนี้ตรงนี้ชำนาญได้เข้าซ้าย เด็กจังหวะ มีขออยู่แต่ ลอดขาไปแล้วจะจิ้มตรงนี้แล้วโอ้โหต่อเนื่องเลยครับ แล้วก็ 1-0 เลย ทางด้านชำนาญกลิ่นโลไก ได้ทุ่มเข้ามาในกรอบแม่กิติชัยภูแวะพุ่งเข้าไปเอาบอลตรงนั้นต้องโหม่งตั้งมาอ้าวแล้วสกุลแปะแล้วก็เรียบร้อย กลายเป็นสกุลโฉมชันเหล่าครับ เลือกยัดไปเสาไกลเก็บได้ตรงนี้จำลอง ยัดเข้าไปในกรอบสกุลไหลแล้วจิ้มตรงนี้เรียบร้อยเลยครับอภิชาติเหล่าทองประตูที่3ก็มาแล้วของทางด้านเต็กกิม FC ครับ จากอภิชาติเหล่าทอง สินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับก็เป็น3คะแนนของเต็กกิม FC ครับเอาชนะรวมเพื่อนคิงไปได้ด้วยสกอร์3-0 เดี๋ยวพักกันสักครู่ ครับก็นำท่านผู้ชมทุกท่านครับกับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับก่อสร้างได้เล่นก่อนจากซ้ายไปขวา ตรงนี้จันยงจะตัดแม่เสียบอลที่สุภัทรทองเจริญ อาวัตพยีบิลังให้มาเจษฎาโชติสายมีแล้วจิ้มของทางด้านมานพแล้วแปรลูกนี้ เอาจนได้มานพพึงผายเปิดสกอร์แรกให้กับทางด้าน MSKG ขึ้นนำก่อสร้างแล้วครับ1-0 ซ้าย เลือกจังหวะหาตัวฝาก ไหลคืนไปกับตันตุ เจ้ากะทิ ตั้งป้อมแล้วยิงเลียดไปโอ้โห ไขว้ของทางด้านธรรมรักษ์ดวงทิพย์ครับสัมผัสบอลสุดท้ายครับ เสมอกันเลย1-1 ธรรมรักษ์ดวงทิพย์วันโนซ้ายมากิจกรแพรใหญ่กิจกรเข้าซ้ายโยกไปต่อแล้วยัดเข้าไปในกรอบธรรมรักษ์แปะลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหเอาจนได้ครับธรรมรักษ์ดวงทิพย์2ลูกติดเลยของเขาครับกลับมาพลิกแซงเป็น2-1แล้ว บอลทุ่มของก่อสร้าง 40 ทุ่มเข้ามาในกรอบแล้วมงเปลี่ยนทางตรงนี้โอ้โห แฮตทริกเลยครับเจ้าสปาร์ตัน ธรรมรักษ์ดวงทิพย์ นำห่างเป็น3ประตู ไหลมาแล้วธรรมรักษ์ปันตรงนี้มีฉลับแล้วโอ้โหเข้าประตูครับ โอ้น่าจะเป็นโอนโกหรือเปล่าครับจังหวะสัมผัสบอลสุดท้ายนั้นน่าจะโดนแนวรับของทางด้าน MSKG เข้าประตูไป บอลทุ่ม MSKG เข้ามาในกรอบมานพไหลต่อไปชีวา ยกหยอดมาตัวไกลแล้วพงศธรยิงลูกนี้อ้าว เอาได้เหมือนกันครับลูกตีไข่แตกครับ ขออภัยลูกที่2ครับ เปิดยัดเข้าไปแล้วเลยไปหมดแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของก่อสร้าง 4-0 ครับเอาชนะ MSKG บายผุดผายซีเนียร์ไปได้ด้วยสกอร์ ครับ และก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาชมเกม ครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านทำลงได้เล่นก่อนจากขวามมีจะกลับตัวยังได้อยู่ปกรณ์ซ้อนแล้วยัดไปตรงนี้ติดนะยังได้อยู่ปกรณ์สุขอนันต์ให้พิธีนันแปะลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะสมศักดิ์อองสมหวังนั้นโดนบังหมดเลยตรงนั้นครับแล้วบอลมันช่างลอดขา สองคนครับเข้าไปตรงนั้นขึ้นนำแล้ว1-2มายังไม่ขาดพิษณุยกหยอดไปแล้วมองของพงศักดิ์ พิษณุ ซ้ายตรงกลางแล้ววรพจน์ลงจริงตรงนี้หูข้ามคานไปนิดเดียว ติดมนัสศักดิ์ แล้วเอกพงศ์ ผาหนีไปต่อได้ด้วยตรงนี้ครับแล้วจะยัดเข้ามาหน้ากรอบยิงเองเลยแล้วก็โอ้โห ยังไม่ได้ตรงนี้ ตัดเข้าตรงกลางเอกพงศ์โยก ให้ขวาไปพิธีนันเดี่ยวๆแล้วเคาะตรงนี้แปรเรียบร้อยครับ โอ้ทางด้านคเนศเพชรแดงครับลงมาสัมผัสบอลแรกก็เป็นประตูเลยครับ ขึ้นนำห่างสกรแล้วเปิดมาตรงนี้ติดที่ชัยชนะและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนแรกครับของทำลงเอ็กธรรมลักษ์ครับเอาชนะวีภูเก็ตไปได้ด้วยสกอร์3-0